ค่ะ สวัสดีนักเรียนนะคะ ระดับชั้นมัธยมศึกษาชั้นปีที่2นะคะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับรายวิชาทัศนศิลป์ 4 นะคะ วันนี้เราจะเรียนในส่วนของศิลปะลายไทย ส่วนลายนี้เราจะเรียนในส่วนของลายกระหนก3ตัวนะคะ เดี๋ยวเราไปดูประวัติของลายกระหนก3ตัวก่อนนะคะ ว่ามีความเป็นมาอย่างไรค่ะ ค่ะ ลายกระหนก3ตัวนะคะ นับว่าเป็นแม่ลายอันดับที่1นะคะ ในแม่ลายทั้ง4เนาะ อาจารย์บางท่านเนี่ยเรียกว่าลายกระหนกกินนรหรือกระหนกกินรีนะคะ หรือกระหนกหางหงส์นะคะ ที่เรียกเช่นนี้เพราะว่าส่วนหางของกินรีเนี่ยหรือหงส์เนี่ยมีหางที่มีรูปลายกระหนก3ตัว จึงเรียกตามลายกระหนก3ตัวนะคะ ใช้ประกอบอยู่ในชื่อที่แท้จริงเนี่ยของลายนี้ก็คือลายกระหนก3ตัวนั่นเองค่ะ ค่ะ ลายกระหนก3ตัวนะคะ ถือเป็นแบบหรือว่าต้นแบบนั่นเองของลายกระหนกทุกชนิดนะคะ เช่นลายกระหนกเปลว ลายกระหนกใบเทศ และลายกระหนกหางโตเป็นต้นนะคะ ถ้าจะแบ่งหรือบากตัวลายให้ละเอียดมากยิ่งขึ้นก็ต้องแบ่งในรูปแบบลักษณะของลายกระหนก3ตัวทั้งหมดเลยนะคะ ต่อมานะคะ อันนี้คือรูปทรงของลายกระหนก3ตัวนะคะ รูปทรงของเขาเนี่ยก็จะอยู่ในรูปทรงสามเหลี่ยมมุมฉากด้านไม่เท่านะคะ มีส่วนสูงเนาะยาวกว่าส่วนกว้างนะคะ หรืออยู่ในรูปทรงดอกบัวครึ่งซีกนะคะ ในการเขียนรูปลายกระหนก3ตัวจะต้องเขียนตัวลายเนี่ยรวมกันทั้ง3ส่วนและตัวลายแต่ละส่วนก็จะมีชื่อกำหนดไว้นะคะ กำหนดไว้ว่าอย่างไรเดี๋ยวเราไปดูอีกสไลด์หนึ่งนะคะ1นะคะ เรียกว่าตัวเหงานะคะ ตัวเหงาเป็นลายที่อยู่ตอนล่างและอยู่ข้างหน้านะคะ มีโครงสร้างก็คือจะขมวดกันเป็นก้นหอยคว่ำลงหน้าปลายยอดก็จะตั้งขึ้นนะคะ แสดงถึงความรู้สึกเศร้าเศร้าเนาะแล้วก็เหงาเหงาเป็นตัวรองรับกาบนะคะ และยอดนับเป็นลายตัวต้นและเป็นส่วนที่1นะคะ2นะคะ 2 คือกาบหรือตัวประกบหลังเนาะ เขียนประกบอยู่ด้านหลังตัวเหงานะคะ เป็นลายที่จะส่งให้เกิดลายส่วนที่3นะคะ หรือเรียกตัวนี้ว่านับว่าเป็นตัวที่2นั่นเองเนาะ ต่อมาเป็น3 3 คือตัวยอด ตัวยอดก็คือจะมีลักษณะเป็นเปลวอยู่ยอดสุดนะ มีลักษณะพิเศษกว่าตัวลาย2ส่วนที่กล่าวมานะคะ คือเขียนให้ปลายยอดเนี่ยสะบัดอ่อนไหวคล้ายเปลวไฟที่โขนนะคะ แล้วก็ลายที่มีกาบหุ้มอยู่นะคะ ค่ะ ต่อมานะคะ เรามาดูวิธีการวาดลายกระหนก3ตัวกันนะคะ ขั้นตอนที่1นะคะก็คือการเตรียมอุปกรณ์สำหรับงานนี้ก็คือจะมีดินสอยางลบไม้บรรทัด กระดาษ100ปอนด์ขนาด A3 นะคะ เหมือนงานที่ผ่านมานะคะ แล้วก็ปากกาเมจิกสีดำค่ะ ขั้นตอนที่2นะคะก็คือการตีกรอบกระดาษนะคะ1นิ้วเท่ากันทุกด้านนะคะ ตามตัวอย่างเลยค่ะ แล้วก็ตีกรอบงานนะคะ ด้านกว้าง8นิ้ว ด้านยาวจะเป็น12นิ้วนะคะ เท่ากับงานเราจะมี2กรอบเนาะจะมีกรอบกระดาษกับกรอบงาน กรอบงานก็คือกรอบที่เราจะวาดลายกันนะคะ ขั้นตอนที่3นะคะก็คือแบ่งครึ่งด้านกว้างนะเป็น4นิ้วก็คือครึ่งหนึ่งของ8นะคะก็จะได้กึ่งกลางของกรอบงานนะคะ นักเรียนดูตัวอย่างได้เลยค่ะ ก็จะแบ่งครึ่งหนึ่งของ8ก็คือ4นิ้วก็จะได้กึ่งกลางของกรอบงานพอดีเนาะแล้วก็แบ่งครึ่งด้านยาวเนาะเป็นช่องละ4นะคะ แต่ว่าในช่องละ4เนี่ยจะแบ่งเป็นช่องละ3นิ้วนั่นเองทั้งหมดก็จะได้4ช่องในช่องละ3นิ้วตามตัวอย่างที่ครูนำมาให้ ขั้นตอนที่4นะคะก็คือตีเส้นแกนจากมุมขวาบนนะคะ ลงมาหามุมซ้ายล่างนะคะ แล้วก็ร่างโครงนะคะตามลายหรือว่าตามตัวอย่างที่ครูได้กำหนดไว้เลยค่ะ ก็คือตีเส้นแกนลงมาก่อนนะคะ จากมุมขวาบนเนี่ยหนูมองดูตรงเส้นปะนะคะ ที่เป็นอยู่ตรงมุมขวาบนนะตีลงมาหามุมซ้ายล่าง จากนั้นก็ให้หนูร่างโครงลายตามนี้ได้เลยค่ะ ขั้นตอนที่5นะคะก็คือการร่างลายด้านในนะคะ เพื่อแยกลายออกเป็น3ตัวตามภาพนะคะ ก็ให้หนูแยกลายเลยค่ะ ก็จะมีเส้นด้านในเนาะก็คือแบ่งลายออกมาเมื่อกี้เราวาดโครงใหญ่แล้วนะคะตอนนี้เราก็มาแยกลายโดยการวาดรายละเอียดเพิ่มเติมเข้าไปตามภาพต้นแบบได้เลยค่ะ ขั้นตอนที่6นะคะก็คือการวาดลายด้านในแต่ละตัวเนาะให้หนูดูตามเส้นปะเลยค่ะ แต่ในที่หนูจะวาดเนี่ยหนูไม่ต้องวาดเป็นเส้นปะนะคะ ให้หนูร่างภาพมา แต่ว่าให้หนูดูตัวอย่างตรงที่มันเป็นเส้นปะนะ ให้หนูวาดตามนั้นได้เลยค่ะ ขั้นตอนที่8เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ให้หนูใช้ปากกาเมจิกสีดำนะคะ ระบายตามตัวอย่างตามภาพเลยค่ะ ถ้าหนูกลัวว่าหนูจะระบายผิดให้หนูมาร์กหรือกากบาทไว้ก่อนนะคะ ว่ามีช่องไหนหรือจุดไหนบ้างที่เราจะต้องถมสีดำนะคะ เพื่อกันไม่ให้เราระบายผิดพลาดนะคะ ค่ะต้องขอขอบคุณแหล่งที่มานะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเนื้อหาของลายกระหนก3ตัว หรือว่ารูปภาพต่างๆนะคะ แล้วก็รายวิชาทัศนศิลป์ 4นะคะ จัดทำโดยคุณครูอุดมพลเยี่ยม แล้วก็นิสิตฝึกสอนนางสาวเพ็ญนภามีผลนะคะ โรงเรียนวัดทรงธรรมค่ะ ก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะ และเราจะเจอกันใน EP ต่อไปนะคะ ว่าเราจะสอนอะไรเดี๋ยวเราไปติดตามชมใน EP ต่อไปได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ